ไม่ต้องการที่จะเข้าไปร่วมสังฆกรรม ขยะแขยง คนที่ตบัดสัตว์ รับไม่ได้ และเขาก็บอกอีกครับว่า ถ้าจะรัฐประหารก็รัฐประหารไปเถอะ ไม่ต้องการที่จะเข้าไปร่วมสังฆกรรม ขยะแขยง คนที่ตบัดสัตว์ รับไม่ได้ นี่กลุ่มใหญ่ และเขาก็บอกอีกครับว่า ถ้าจะรัฐประหารก็รัฐประหารไปเถิด รัฐประหารไปเลย ยังไม่ออกมาต่อต้าน รัฐประหารแล้ว ชายชุดเขียวก็ตั้งรัฐบาลไปเลย ชายชุดเขียวก็ตั้งสนชไปเลย ชายชุดเขียวก็ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญไปเลยร่างไปเลยครับ มีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบแล้ว ก็มีรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบตั้งรัฐธรรมนูญปีสี่สิบฉีกประธานโทษครับฉีกรัฐธรรมนูญปีสี่สิบตั้งรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเขียนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ฉีกรัฐธรรมนูญปีหกสิบเขียนรัฐธรรมนูญปีเจ็ดสิบอ้าวสิบปีครั้งพอดีนี่ พอเขียนรัฐธรรมนูญเสร็จ เขาก็ให้เลือกตั้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวงจรอุบาท แต่ การเลือกตั้งหลังการรัฐประหารที่จะเกิดขึ้น ถ้าชายชุดเขียวจะจัดการบิ๊กแม้วเนี่ย พอรัฐประหารเสร็จจะต้องมีการเลือกตั้งหลังการรัฐประหารแน่นอนจะหนึ่งปีจะสองปีจะสามปีจะสี่ปีไม่เป็นไรครับเพราะ อยู่กับพลเอกประยุทธ์ ห้าหกปียังอยู่มาได้ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะเกือบหกปี ดังนั้นรัฐประหารเที่ยวนี้ เขาจะเขียนร่างรัฐธรรมนูญปีเจ็ดสิบ รอได้ พอมีการเลือกตั้ง ก้าวใหม่นี่แหละจะเป็นพรรคการเมืองที่ชนะลำดับที่หนึ่งได้คะแนนเสียงได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนทะลุสามร้อยคนแน่นอนนั่นคือเวลาของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย กลุ่มนี้เขาต้องการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน นี่สำนวนภาษาไทยนะครับ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ให้ เราเผด็จการไม่ว่าจะเป็นบิ๊กแม้วไม่ว่าจะเป็นชายชุดเขียวชนะศึก แต่สุดท้ายจะแพ้สงครามในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า ประชาชนจะได้ชนะสงครามนี้สักทีหนึ่ง ถ้าใครไปฮุบเหยื่อ ของบิ๊กแม้ว โดยการไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทย และสุดท้ายถ้าเกิดมีการรัฐประหารมีการแอนแอนแอน เพื่อไทยก็จะอาศัยมวลชน ของพรรค ก้าวไกลก้าวใหม่ไปปกป้องรัฐบาล เกิดวิกฤตมิกสัญญีขึ้นมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิต ใครล่ะรับผิดชอบ ทบทวนดูสิ ความตายของคนเสื้อแดง ความทุกขลภาพของคนเสื้อแดง การติดคุกของคนเสื้อแดงมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคนที่พาพวกนี้มาติดคุกรับผิดชอบไหม คนพาพวกนี้มาบาดเจ็บทุกพลภาพรับผิดชอบอะไรไหม พวกนี้รับผิดชอบต่อความตายของคนเสื้อแดงไหมไม่มีครับ นี่ไง นี่คือคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในพรรคก้าวไกลก้าวใหม่ เขาคิด เขาคิดว่า ใครก็ตามที่อยู่ในก้าวไกลตอนนี้กำลังจะไปฮุบเหยื่อของบิ๊กแม้ว จะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเขา นั่นคือการทำลาย เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน นั่นคือการเข้าไป สมสู่ เป็นส่วนหนึ่ง ที่ร่วมสนับสนุนการเซ็นสัญญากับปีศาจ อันตราย นี่คนส่วนใหญ่ว่าอย่างนี้นะครับในก้าวไกลนะ ส่วนคนส่วนน้อยก็อยากเป็นรัฐมนตรี ก็เอาเถอะนะ ไม่มีหรอกการรัฐประหาร เอาอำนาจรัฐก่อน เอานโยบายของพรรคไปใช้ในการบริหารประเทศก่อน อย่างน้อยก็ยังเป็นการรักษา รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนี่ เหตุผลของพวกอยากร่วมรัฐบาลก็มีแบบที่ผมว่านี่แหละ ซึ่ง สองเหตุผลนี้ยังไม่มีใครสะเด็ดน้ำ แต่บอกกับ ท่านที่เคารพทั้งหลายที่ฟังว่าเสียงส่วนใหญ่ในพรรคก้าวไกลตอนนี้ ไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับ เพื่อไทย ไม่ฮุบเหยื่อที่บิ๊กแม้วโยนมาให้ มีเพียงคนที่อยากเป็นรัฐมนตรีหรือเสียงส่วนน้อยเท่านั้นที่อยากไปร่วมรัฐบาลซึ่งกำลังเจรจาหว่านล้อมกันอยู่ การตัดสินใจครั้งนี้สำคัญนะครับ สำคัญมากๆ มันสำคัญกว่าการได้เป็นรัฐมนตรี มันสำคัญกว่าการได้เอานโยบายของพรรค ไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนแต่การตัดสินใจครั้งนี้มันคือการตัดสินใจ แพ้ หรือชนะ แพ้หรือชนะไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้มันคือความพ่ายแพ้หรือชัยชนะของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้เป็นประชาธิปไตย ตัดสินใจผิด ประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง แพ้เลย ตัดสินใจผิด ประชาชนที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งแพ้ทั้งกระดานครับ เพราะสายตาของคนทั้งประเทศก็บอกว่ามันพอกันทั้งหมดนั่นล่ะ มันก็ล้วนแล้วแต่อยากได้อำนาจสมสู่ทำสัญญาสมสู่กับปีศาจเหมือนกันทุกคน ถ้าตัดสินใจถูก ประชาชนที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศให้เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งจะได้ชัยชนะ จะได้ชัยชนะครับ ดังนั้น ก็ต้องฝาก พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ช่วยให้ความคิด กับพรรคก้าวไกล ช่วยให้ความคิด กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกล ให้ตัดสินใจ ให้ถูกต้อง ในเรื่องนี้ เหยื่อวางไว้ ล่ออยู่แล้ว เราจะกินเหยื่อ เราจะ ฮุบเหยื่อหรือไม่ ประชาชนเท่านั้นแหละครับจะให้สติได้ ดังนั้นจึงบอกเลยครับว่า ก้าวไกลจะเป็นเครื่องสำเร็จความต้องการของบิ๊กแม้วหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ เข้าร่วม หรือไม่เข้าร่วมรัฐบาล ของพรรคก้าวไกลหรือพรรคก้าวใหม่ในอนาคตนี่แหละครับ ถ้าตัดสินใจเข้าร่วม ก็กลายเป็นเครื่องสำเร็จความต้องการ ของบิ๊กแม้ว ถ้าไม่เข้าร่วม ชัยชนะของพี่น้องประชาชน ต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ก็เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ ไม่ว่าจะเกิดการรัฐประหารขึ้นหรือไม่สุดท้ายถ้าตัดสินใจไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ประชาชนจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป